การเรียนรู้ด้วยหลักการการวิเคราะห์พฤติกรรมแบบประยุกต์ Applied Behavior Analysis The Principle of Learning จุดเริ่มต้นของการบำบัดด้วยหลักการการวิเคราะห์พฤติกรรมแบบประยุกต์ มาจากงานวิจัยของนักจิตวิทยาชื่อดัง ดอกเตอร์ บี เอฟ สกินเนอร์ สกินเนอร์เชื่อว่าพฤติกรรมสามารถเปลี่ยนแปลงได้เมื่อได้รับการเสริมแรงทางบวก ในงานวิจัยของสกินเนอร์พบว่าเราทุกคนต่างเรียนรู้จากผลของการกระทำที่เราได้รับหลังจากเราทำพฤติกรรมหนึ่งๆออกไป เรามีแนวโน้มทำพฤติกรรมเดิมซ้ำๆ หากพฤติกรรมนั้นของเราได้รับการเสริมแรงมาในอดีต ส่วนพฤติกรรมใดๆของเราที่ไม่ได้รับการเสริมแรง เราก็มักจะทำพฤติกรรมนั้นน้อยลง หรือเลิกทำมันเมื่อเวลาผ่านไป งานวิจัยของสกินเนอร์นั้น สามารถอธิบายพฤติกรรมทั่วไปที่พบได้ในชีวิตประจำวันของเรา เช่นเด็กๆเรียนรู้ที่จะหัดเดิน หัดพูดคำแรก เรียนรู้ที่จะไม่จับของร้อนๆผ่านการสอนซ้ำๆของผู้ปกครอง เราเรียนรู้ทักษะพื้นฐานสำคัญในชีวิตผ่านการถูกเสริมแรงพฤติกรรมซ้ำๆ สิ่งเสริมแรงในชีวิตของเราอยู่ในรูปแบบของรางวัล หรือผลของการกระทำพฤติกรรมของเรา ตัวอย่างเช่น เราให้รางวัลลูกเป็นคำชม เมื่อเขาเก็บของเล่นเป็นที่ เราปรบมือเชียร์ลูกเมื่อลูกเริ่มหัดเดินก้าวแรก เราส่งเสียงเชียร์ปรบมือดีใจเมื่อลูกพูดคำว่าแม่ การบำบัดด้วยหลักการวิเคราะห์พฤติกรรมแบบประยุกต์หรือ เอ บี เอ ช่วยสอนทักษะพื้นฐานสำคัญเหล่านี้ให้เด็กที่มีพัฒนาการล่าช้า หรือมีสภาวะออทิซึม ให้สามารถเรียนรู้ทักษะเหล่านี้ ผ่านกระบวนการเรียนรู้ซ้ำๆและเป็นระบบ จนเขามีพัฒนาการเหมาะสมตามวัย และสามารถใช้ชีวิตได้เป็นปกติมากที่สุดเท่าที่เป็นไปได้ การบำบัดด้วยหลักการวิเคราะห์พฤติกรรมแบบประยุกต์หรือ เอ บี เอ คือการที่เราสอนและเปลี่ยนแปลงพฤติกรรม โดยไปดูว่าอะไรที่เสริมแรงพฤติกรรมนั้นอยู่ สิ่งที่เกิดขึ้นกับคนคนหนึ่งหลังจากที่เขาทำพฤติกรรมออกมา จะเป็นตัวบอกเราได้ว่าในอนาคตพฤติกรรมเหล่านี้จะเกิดขึ้นอีก หรือจะหยุดลง เราใช้หลักการการเรียนรู้เพื่อที่จะทราบว่าเราจะสามารถเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมได้อย่างไร ถ้าเราอยากให้พฤติกรรมนั้นเกิดขึ้นอีกในอนาคต เราจะทราบได้ว่าเราควรเสริมแรงพฤติกรรมอะไร และควรไปเปลี่ยนแปลงอะไรในสิ่งแวดล้อมก่อนที่คนคนหนึ่งจะแสดงพฤติกรรมนั้นออกมา ซึ่งสิ่งนี้เรียกว่า antecedent และหลังจากที่คนคนนั้นแสดงพฤติกรรมที่เราต้องการออกมาแล้ว เราจะทำอย่างไรที่จะเสริมแรงให้พฤติกรรมนี้เกิดขึ้นอีกในอนาคต ซึ่งสิ่งที่เกิดขึ้นกับคนคนหนึ่งหรือสิ่งที่เขาได้รับหลังจากแสดงพฤติกรรมออกมา เราเรียกว่า consequence สิ่งนี้จะเป็นตัวกำหนดว่าเขาจะทำพฤติกรรมนั้นอีกหรือไม่ในอนาคต การบำบัดด้วยหลักการการวิเคราะห์พฤติกรรมแบบประยุกต์หรือ เอ บี เอ ใช้ความรู้และหลักการที่เป็นวิทยาศาสตร์ มาช่วยสอนเด็กที่มีสภาวะออทิซึม ให้สามารถทำทักษะที่สำคัญได้ โดยเริ่มจากการตั้งเป้าหมายพื้นฐานง่ายๆที่เด็กสามารถเรียนรู้ได้โดยไม่ยากเกินไป แล้วค่อยๆเพิ่มความยากของเป้าหมายขึ้น เพื่อให้เด็กมีพัฒนาการเป็นไปตามวัย ตัวอย่างเช่น เราบำบัดเด็กคนหนึ่ง จากที่เขาอยู่ในโลกของตัวเอง ไม่สนใจมีปฏิสัมพันธ์กับผู้อื่น จนเขาสามารถมีปฏิสัมพันธ์กับผู้อื่นได้ สามารถอดทนต่อผู้คน และสิ่งแวดล้อมที่เขาไม่คุ้นเคยได้ เขาสามารถไปโรงเรียน นั่งเรียนกับเพื่อนๆ มีปฏิสัมพันธ์กับเพื่อน ตอบคำถามครูในห้องเรียนได้ เขาสามารถบอกความต้องการของเขา สามารถสื่อสารกับเพื่อนและคนรอบข้างได้ การที่เราจะช่วยบำบัดและพัฒนาคนคนหนึ่งมาถึงตรงนี้ได้นั้น ไม่ได้มาจากการตั้งเป้าหมายที่กว้างเกินไป แต่มาจากการตั้งเป้าหมายทีละเล็กละน้อย ค่อยๆ สอนทักษะพื้นฐานที่เด็กจำเป็นต้องมี อย่างซ้ำๆ เป็นระบบ และใจเย็นจนเด็กสามารถทำทักษะนั้นได้ ตัวอย่างเช่น เราจะสอนให้เด็กรู้จักคำว่ารถ เราเตรียมวัตถุต่างๆมาสอน เช่น ของเล่นรถ ลูกบอล แก้วน้ำ เรากำลังสอนเด็กให้รู้ว่าวัตถุชิ้นไหนคือรถ เมื่อเราถามเด็กว่ารถอยู่ไหน แต่เด็กก็พลาดหยิบแก้วน้ำมาให้เราซ้ำแล้วซ้ำอีก เราจะสอนให้เด็กหยิบรถได้ถูกต้องได้อย่างไร หลักการการเรียนรู้ที่เรานำมาใช้สอนเด็กนั้นมีหลายวิธี หนึ่งในตัวอย่างของหลักการการเรียนรู้ที่เรานำมาใช้ได้ก็คือ การให้ความช่วยเหลือหรือ prompt เราช่วยเอื้อให้เด็กสามารถตอบสนองและทำทักษะได้ถูกต้อง โดยการชี้บอกว่าวัตถุที่ถูกต้องอยู่ไหน หรือวางวัตถุชิ้นนั้นไว้ใกล้เด็ก วิธีเหล่านี้เป็นหนึ่งในวิธีการช่วยเหลือหรือ prompt ที่เรานำมาใช้ในการสอนเด็ก แล้วค่อยๆ ถอดการช่วยเหลือออกไป เมื่อเด็กหยิบวัตถุที่ถูกต้องให้เรา เราจะเสริมแรงการตอบสนองที่ถูกต้องนั้นโดยการให้รางวัล ซึ่งรางวัลสามารถเป็นคำชม การแปะมือไฮไฟฟ์ของเล่นหรือสิ่งของที่เด็กชอบ หรือจะเป็นของกินก็ได้ เพื่อที่เราจะสอนให้เด็กเรียนรู้ว่า พฤติกรรมที่เขาทำหรือการตอบสนองคำสั่งของเรานั้นเป็นสิ่งที่ดีที่ถูกต้อง และเป็นสิ่งที่เราอยากเห็นเขาทำอีกในอนาคต วิธีการสอนโดยใช้หลักการการเรียนรู้ และการเสริมแรงพฤติกรรมนี้ จะช่วยให้เด็กเรียนรู้ว่า ถ้าเราถามคำถาม หรือให้คำสั่งเดิมๆ หรือคล้ายๆเดิมในอนาคต เช่น รถอยู่ไหน หยิบรถให้หน่อย เด็กก็จะสามารถทำตามคำสั่งได้ถูกต้อง แม้กระทั่งการสอนให้เด็กพูดสื่อสารบอกความต้องการ เราก็สามารถใช้หลักการการวิเคราะห์พฤติกรรมแบบประยุกต์หรือ
Biscuit.
เอ บี เอ ได้ ช่วงแรกของการสอน เป้าหมายที่เราตั้งไว้ต้องง่ายๆและไม่ยากเกินทักษะที่เด็กมีในปัจจุบัน
Yummy biscuit. Mm.
เราอาจจะเริ่มต้นจากการให้เด็กชี้บอกว่าเขาต้องการอะไร เมื่อเด็กทำได้แล้ว เราปรับให้เป็นเด็กใช้ท่าทาง
Book. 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 Peppa Pig book.
ภาษามือหรือ sign ในการ สื่อสารบอกความต้องการและปรับเป้าหมาย
Today, Daddy Pig is washing his football shirt
พัฒนาเป็นการให้เด็กพูดเพื่อสื่อสาร
and hanging it
บอกความต้องการ
out to dry. Look, Peppa Pig.
กระบวนการนี้อาจใช้เวลาแตกต่างกันไปในเด็กแต่ละคน เด็กบางคนใช้เวลาแค่ไม่กี่อาทิตย์ บางคนเป็นเดือน หรือบางคนเป็นปีๆกว่าที่จะสามารถพูดสื่อสารบอกความต้องการได้ ผู้ปกครองย่อมเกิดความคับข้องใจที่การสอนให้เด็กพูด บอกความต้องการให้ได้นั้น ใช้ระยะเวลานาน ทั้งตัวผู้ปกครองและตัวเด็กเองต่างก็คับข้องใจที่ไม่สามารถสื่อสารให้กันและกันเข้าใจได้ เมื่อเด็กพูดไม่ได้ว่าเขาต้องการอะไร เขาก็มักแสดงความคับข้องใจมาในรูปแบบของพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสม การที่เด็กคนหนึ่งจะมีพัฒนาการอย่างไร จะพัฒนาการเร็วกว่าวัย สมวัย หรือล่าช้ากว่าวัย ก็ไม่ได้ลดคุณค่าในตัวเด็กคนนั้น สิ่งที่เราทุกคนควรตระหนักก็คือ เราจะช่วยส่งเสริมทักษะและศักยภาพของเขาได้อย่างไร เพื่อให้เขามีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น และสามารถใช้ชีวิตเป็นส่วนหนึ่งของสังคมได้อย่างมีความสุข นักบำบัดที่รู้หลักการสอนด้วยหลักการการวิเคราะห์พฤติกรรมแบบประยุกต์หรือ เอ บี เอ จะเข้าใจถึงกระบวนการการเรียนรู้ว่าต้องใช้หลักการสอน การตั้งเป้าหมายที่เหมาะสม ขั้นตอนการช่วยเหลือ และการเสริมแรงพฤติกรรมอย่างไร มาช่วยในการบำบัด และส่งเสริมพัฒนาการของเด็กที่มีพัฒนาการล่าช้า ให้สามารถพัฒนาทักษะของเขาได้อย่างเต็มศักยภาพที่เขามี ดังนั้น หากผู้ปกครองต้องการคำแนะนำ สามารถปรึกษาทีมนักจิตวิทยา หรือนักวิเคราะห์พฤติกรรมแบบประยุกต์ ทีม เอ บี เอ เพื่อที่จะได้เรียนรู้วิธีส่งเสริมพัฒนาการอย่างเหมาะสม และมีประสิทธิภาพสูงสุด หากผู้ปกครองสังเกตว่าลูกสื่อสารไม่สมวัย พูดช้า มีพัฒนาการล่าช้ากว่าเด็กในวัยเดียวกัน อยู่ไม่นิ่ง ซน ไม่มีสมาธิ ไม่มองหน้าสบตา หรือไม่สนใจการเรียน ผู้ปกครองสามารถปรึกษาเพิ่มเติม หรือติดต่อนัดหมายนำลูกมารับการประเมินได้ที่ ศูนย์เพื่อเด็กพิเศษแสงเหนือ ไลน์ ไอ ดี แอท northlight เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด สี่ เจ็ด สอง แปด สาม สี่ เก้า สอง หรือกดไลค์แฟนเพจเพื่อติดตามข้อมูลข่าวสารและเกร็ดความรู้ที่น่าสนใจได้ที่ Facebook Page North Light Center for Special Needs Children.